หลังจากที่ผมได้รอตัวละครที่เตะต่อยได้เหมือนกับฟูหัวในฮงไกมาเป็นเวลานาน และมันก็ได้มาแล้ว เรามาบิวเขากันดีกว่านะฮะ ก็เฮ้ยโหคลิปกี่ปีเนี่ยโอ้โหเก่าแล้วเนี่ย ดูคอมเมนต์ซิป่านนี้เขา unfollow ไปนานแล้วมั้งตื้อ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 มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะตรงนั้นนี้ปะตั้งกล้องไว้ประมาณไหนวะก็ เอ้ยในคลิปเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
หลังจากที่ผมได้รอตัวละครที่เตะต่อยได้เหมือนกับฟูหัวในฮงไกมา
หลังจากที่ที่ผมได้รอ Heizou C หก มานานนะครับ เป็นเวลากว่า สาม ปี <laughs> ในที่สุดก็ C หก สักทีก็เดี๋ยวเราจะมาบิวเขากัน อืม ใช่ป่าวะ โอเค ก็คือผมเนี่ยสุ่มมาได้สดๆร้อนๆเลยนะครับ C ห้า มานานกว่า สาม ปี ตอนนี้ C หก สักทีทำอะไรได้นะ ขออ่านอีกทีหนึ่ง Conviction Conviction คืออะไร เอาเป็นว่าต่อยแรงขึ้นแล้วกัน เปิดไปเลย อ่าและความต่างก็คือณวันนั้นผมใช้อาวุธเป็นอะไรนะ วิสิตใช่ไหมใช่ปะวะ
ขอหน่อยแล้วกันนะเย้
อ๋อ <laughs> เออใช้ Skyward ใช่ไหมโอเค เราคิดว่าอันไหนดีกว่า Lost Player หรือ crit damage และแน่นอนให้มงกุฎตั้งแต่คลิปที่แล้วเมื่อสามปีก่อน artifact อย่างนั้นเหรอ ไว้ใจผมได้เลย <laughs> อย่างแรกเลยเอาของเซียวมาเซียวโดนอีกแล้ว โอเค ได้เป็นโบนัสความเสียหายลมกับความเสียหาย skill ธาตุและ stat จะเป็น โอ้โห crit rate แต่ไม่เป็นไร เรามีอาหารสุดโปรดของเราอยู่เนี่ย ตอนนี้มันกด favorite ได้แล้ว อยู่ข้างบนสุดเลย บวก crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กินเข้าไปนะ แล้วเราจะไป test ยังไงดีอ่ะ แล้วใครเป็น support ที่ดี
おや、なんだか事件の匂いがする。
เฮ้ยแกพูดทำไม อ๋อใช่ ผมคงต้องรออีกสามปีหรือเปล่านะ ฟารุซันผมถึงจะซี <laughs> อ่ะ ไป line up เดิม ไป ทีมเดิม ที่เดิม โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานมากอู้
探偵が被害者になっちゃうなんて。
อ่ากลับมาแล้ว โอเค เก็บปฏิเบเน็ตก่อน ตอนนั้นเปิดโล่หรือเปล่าโอเค อาจจะเปิดหรือเปล่า อ่าโอเค
みんながそばにいて。
ไปปังโอ้โอ้แสนสามเฮ้ย ตอนนั้นจำได้ว่ามันแค่ เท่าไหร่นะ เปิดดูก่อน โอ้ชิ เออเออเออดูดูดูคลิปอยู่โอ้ดูคลิปอยู่
こんなこと信じ。
ใช่ ตอนนั้นเก้าหมื่น ยังไม่ให้มงกุฎตอนนั้นมันเก้าหมื่นเก้าไงอ่าทีนี้เนี่ยรู้สึกว่าใช้ ulti ของโมนาด้วยโอเคเอาลองใหม่โมนา
もうこれが運命です。
แล้วก็ต่อยเปียก โอ้โอ้ยเฮ้ยทีเดียวตาย แสนเจ็ดอู้โหความต่างของสามปี artifact ที่ดีขึ้นมงกุฎกลุ่มดาว C หก อาวุธด้วยเมื่อกี้พูดอาวุธอย่างวะแล้วตอนนี้เรามี support เยอะขึ้นมากมาย จีนผมเนี่ย C หก เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาถึง C สี่ นะลดต้านทานลม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ฟารุซานจีนเบนเน็ตดีดีดีแล้วหรือยังเรามีใคร support อีกไหมสวัสดีครับมาขอเก็บเนจี้หน่อยครับเอาล่ะลองใหม่รอบนี้ทุกคนพร้อมไหมครับ Let's go ปั้มปั้ม
倫理は。
ปั้มไปปู What the เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้โอ้โห นี่แน่ นี่แน่
みんなは俺が守る。
ล้มไปเลย และต่อยปังอู้แสนเก้าจากแสนเจ็ดผ่านไปสามปีความรู้ยังเหมือนเดิม <laughs> สรุปมันมีใคร buff ได้ดีกว่านี้ไหมอ่ะเฮ้ยเฮโซตาเป็นอะไรอ่ะสิ่งที่เราต้องทำต่อไปเนี่ยก็คืออ่า damage showcase ใช่ไหมอ่าใช่ใช่ใช่รอบก่อนไปทำกับใครนะไอ้นี่ใช่ไหมแต่เก่าไปแล้วครับตอนนี้เรา patch อะไรตอนนี้เราอยู่หนองคายแล้วเพราะงั้นตัวที่เราจะไป test เนี่ย test กับแยครับเอ้ยหมายถึงเอ <coughs> เฮียเฮีย
滑稽です。
เฮียเฮียยย
下がりなさい。
ยาเดิน
剣に誓う。
เดินแบบธรรมดานี่แหละพันชอ ฟ้าต่อยเปี้ยงโอ้ แสนเจ็ดต่อยเปี้ยงอุ้ยเก้าหมื่นแบบไม่มี buff บ้าน่ะอ๋อกระโดดเชือกใช่ไหมอันนี้กระโดดเชือกวับ
おいおい。
วับ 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 วับ
探偵が被害者になっ
เฮ้ยหาของกินก่อนหาของกินก่อนของที่เราจะกินเนี่ยก็คือไออาหารที่มันบวกทั้ง cri rate cri damage อ่าโอ้โหเหลืออันเดียวพอดีแล้วก็โบนัสลมคราฟมาหรือเปล่าสาธุเอ้ยครับโอเคโอเคเราต้องทำเลยนะเราต้องเราต้อง swirl ก่อนเออ swirl
お前にやらん。
พอซัน
剣に誓う。
จีน เบเนโต
みんながそばにいて。
ไตปังสองแสนห้าปังไม่ชี้ครับโอ้โห วู้ เออเออเตะเออเตะสองหมื่นห้าเตะสองหมื่นสองต่อยเฮ้ยหัว
稲光、
เฮ้ยหัว
我が命のもと。
เฮ้ยเฮ้ยหัว ว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าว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 โอ้โห
永遠はなかったのですね。
เมื่อก่อนกูไวเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยและแน่นอนเราจะขาดไปได้ไงกับการ test อบิสเซอร์ใครเขาบอกว่าต้องเล่นแค่ตัวหนองคลาย patch เนี้ยเดี๋ยวโชว์ให้ดูของจริงเป็นยังไง
真理は循環する。
ห้ามโชว์เอาให้ถูกด้วยปาบปาบ โอ้โหโอ้ไม่ชี้ด้วยเฮ้ยว้าวว้าวว้าเฮ้ยโอ้โห อ่าเราก็จบห้องนั้นไปแล้วครับเรามาอีกห้องหนึ่งกันดีกว่านะฮะ ไอ้เชา ว้าเฮ้ยว้า ว้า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 เฮีย ว้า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  เฮ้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  เฮ้ เฮ้ว้า
じゃじゃーん。
แกจ้า ฮาร์โช เออไม่คิดด้วยเออโอ้โห อู้เห็นไหมโคตรจะแรงดู damage สิบล้าน โอ้ my god โหดจนอยากจะหาวอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเฮโซมีร่างห้าดาวด้วยนะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เฮ้ยทำได้ไงอ่ะเฮสลี่ หวังว่าคุณจะชอบคลิปกันนะครับก็สำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากคุยเล่นเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เลยนะแล้วก็ใครที่อยากติดตามคอนเทนต์เบอร์เบอร์แอบแบบนี้อีกเนี่ยก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะผมสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีแล้วก็ลงคลิปบ่อยๆครับผมมีแผนว่าจะไลฟ์ในอนาคตด้วยนะครับเอ้ยเอ้ยเอาใหม่ <coughs> ผมมีแผนในอนาคตว่าจะไลฟ์ทวิตด้วยนะเพราะงั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ในจุดตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับป้อง โอเคปะ พูดพูดครบยัง